แม่เสียดายไม่ไป1,200เลยนะพี่นะย่อกลับลงมาซะงั้น
อ่าครับมีนักทุนบางท่านบอกผมขอให้ขึ้นเขียวๆนี่ก็ดีใจแล้วนะ เพราะที่ผ่านมาก็โอ้โหเหนื่อยนะเหนื่อยฮะขึ้นวันลงวันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้โหลงจนท้อ
ใช่ ใช่ครับอ่ะแต่วันนี้ถามคือ มันมีเริ่มเห็นแสงสว่างนะแสงสว่างที่ไปปลายอุโมงค์แล้วหรือยัง
ครับพี่
นะครับ แล้วนะครับวันนี้นะครับดัชนีตอนนี้1190นะครับวันนี้ผมทำชาร์ตให้ท่านผู้ชมได้เห็นจากหน้าจอแล้วนะครับ
ครับ
มาดูกำลังซื้อขายก่อนนะวันนี้เนี่ยจะประมาณสักน่าจะปิดประมาณ30,000กว่าล้านแหละ นะครับแล้วคือเฮ้ยโผล่มาหรือเปล่า
ครับ
นะครับวันนี้จะมาสังเกตก็คือ2เรื่องนะเรื่องแรกเนี่ยนะครับภาพตลาดนะครับ ใกล้ๆ 1,200นะเป็นจุดกลับตัวหรือไม่อันแรกแล้วก็เรื่องที่2ถ้ากลับตัวรอบนี้นะฮะ
ครับ
ฟันฟลอนะเม็ดเงินเนี่ยนะครับมันจะเข้ามาหรือเปล่ามีวิธีสังเกตอย่างไร นะครับและสุดท้ายเป็นเรื่องตัวหุ้นแหละนะครับเรามาดูเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องแรกคือในส่วนตัวภาพตลาดนะวันนี้ก็ต้องบอกว่าถือว่าวันนี้ผมถือว่าขึ้นมาดีแล้วกันนะครับเรามาดูครับวันนี้ผมใช้ตัวเขาเรียกว่าเล่าด้วยภาพแล้วกัน
ครับ อืม ครับ
นะครับท่านผู้ชมเนี่ยคือจะได้เห็นภาพไปด้วยว่าเอ๊ะตอนนี้นะครับดัชนีเนี่ยนะครับเราอยู่ตรงไหนนะครับถ้าใช้ในส่วนตัวศาสตร์ในแง่ตัวโมเมนตัมในเชิงตัวเทคนิคเนี่ยนะครับเข้ามาดูประกอบด้วยนะฮะเอ๊ะมันมีโอกาสการเปลี่ยน
อ่า ครับ
โครงสร้างนะจากที่เราเล่นขาลงมายาวนานจนหลายท่านจะบอกโหเบื่อตลาดหุ้นไทยแล้วนะครับหนีไปตลาดต่างประเทศหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
รอบนี้ จะกลับมาได้หรือยังนะตลาดหุ้นไทยนะครับเรามาดูกันนะครับ พอดีผมใส่ indicator เข้าไปนะครับมันก็จะเห็นว่าปัจจุบันนี้นะฮะณปัจจุบันนี้เลยนะเราอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะแล้วก็หากอยากให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับก็คือไอ้ตรงเส้นสีเขียวนี่แหละนะมันจะเป็นเขาเรียกว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ
ครับ ครับ
วิธีการดูไม่ยากครับนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ก็จะเป็นราคาหุ้น นะหรือแม้กระทั่งตัวดัชนีเนี่ยนะฮะที่มันมีการปรับตัวขึ้นถ้ามีการยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยนั่นแปลว่าโครงสร้างหรือว่าตัวโมเมนตัมนะของตัวตลาดมันกำลังมีทิศทางการกลับตัว นะครับอันนี้ก็
ครับ
ดูแบบนี้ดูง่ายๆนะครับคราวนี้คำถามคือตอนนี้มันยืนเหนือหรือยังก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับตัวเส้นสีเขียวของผมเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ
อืม
1,182 จุด นะอินเด็กซ์ตอนนี้ก็คือ
ครับ
1189 1190 นี่แหละนะฮะ
ครับ
ก็เหนือแล้วนะก็แปลว่าเหนือแล้วยืนเหนือแล้วเนี่ยนะฮะนั่นแปลว่าเฮ้ยกับโมเมนตัม
อืม
ในแง่ของตัวชาร์ตเนี่ยนะครับมันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับทำไมถึงมีจุดนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมลองย้อนไปดูนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเล่นก็คืออยู่เทรดต่ำกว่าตัวเส้นค่าเฉลี่ยมาตลอดเลยนะครับอันนี้แปลว่าในแง่ตัวโมเมนตัมมาละอันนี้ก็เป็นประเด็นแรกที่ผมคิดว่ารอบนี้ขอติ๊กถูกแล้วกันนะในเรื่องตัวโมเมนตัมของตัวดัชนีนะฮะให้ใจชื้นให้ท่านผู้ชมนักลงทุนเรียกว่าเริ่มมีความหวังแล้วกันนะฮะกระเตื้องมันหน่อยนะครับอันนี้ก็ที่สองคือเราก็เริ่มมามุมแล้วถ้ามันจะขึ้นมาเนี่ยนะมันก็ต้องมีแหละฮะมันก็ต้องมีประเด็นนะมันก็ต้องมีเม็ดเงินนะครับ
<chuckles> ครับ ครับ อ่า ถูกครับ
ที่ทำให้ตลาดขึ้นมานะครับเพราะรอบที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นไปเดี๋ยวไปดาวลงแล้วมันไม่มีอะไรฮะไม่มีประเด็นไม่มีเม็ดเงินเลยแต่วันนี้เรามานั่งสังเกตดูนะนี่เป็นจุดที่ผมสังเกตนะครับ
อืม
ลองนั่ง list ดูเนี่ยหุ้นใหญ่ๆหลายตัวแล้วกันวันนี้ถือว่าขยับดีนะครับและโดยเฉพาะ
ใช่ AOT
ตัวถ้ามาดูนะฮะไอ้อะไรนะเรียกว่าตัวราคา bid offer เนี่ยท่านผู้ชมจะลองคีย์ปตท. คีย์หุ้นนะปิโต
อืม
PTGC หรือ IVL นะครับลองสังเกต bid offer วันนี้นะแล้วก็จากที่ผ่านมาเนี่ยผมถือว่า
ครับ
ดูเหมือน volume มันดูมันค่อนข้างจะใช้ได้เหมือนกันนะครับในหุ้นตัวใหญ่นะแบงก์เองปิโตเองพลังงานเองนะครับหุ้นที่อยู่ใน SET 50เนี่ยถือวันนี้นะครับรู้สึกว่าโอเคนะโอเคเลย AOT วันนี้ก็ volume อันดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับหุ้นใหญ่และหุ้นใหญ่เนี่ยเป็นตัวที่ผลักดันตลาดขึ้นมานะครับ
อ่า ครับ
คำถามคือหุ้นพวกนี้นะมันมาจากไหนนะครับก็รู้สึกว่าเนี่ยนะครับได้ข่าวว่ามันมีข่าวมาแล้วกันนะครับว่าจะมีทางโบรก
อืม
foreign นะครับต่างชาตินะครับเขามีการอัปเกรดนะตลาดหุ้นไทยขึ้นมาด้วยนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็น
ครับ
sentiment ส่วนหนึ่งแหละนะที่ผ่านมาเราบอกว่าโอ้โหตลาดหุ้นเราถูกเหลือเกิน หุ้นลงมาขนาดนี้นะฮะเอ๊ะทำไมถึงไม่ขึ้นสักทีนะครับมันก็รอนะฮะรอประเด็นรอเม็ดเงินนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่อง
ครับ อืม
fund flow เนี่ยผมขอว่าตอนนี้กำลังถือว่ากำลังเห็นภาพนะในมุมมองผมนะครับคิดว่าเริ่มมาแล้ว นะครับมาสุดท้ายครับ
อืม
สุดท้ายแล้วทำไมนะทำไมเพิ่งมาซื้อตลาดหุ้นเรานะทำไมไม่ซื้อมาตอนช่วงก่อนนะครับ <laughs> นะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ก็สงสัยเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าตอนนี้
ครับ
ทุกคนก็บอกว่านะฮะเอ้ยในฝั่งอเมริกาเนี่ย ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันดูซบเซาลงไปนะมีการชะลอตัวนะอาจจะเกิดภาวะอะไรนะฮะ
อืม
recession ใช่ไหมครับดูดาวโจนส์หน่อยนะฮะนะครับอาจจะเกิดภาวะ recession
อ่า บ้านเขาผสมภาษี
เศรษฐกิจถดถอยเงินเฟ้อขึ้น
สงครามภาษีกันอยู่
จะประชุมอีกใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่าตอนนี้นะครับในฝั่งอเมริกาเห็นว่าปีนี้
อ่า
performance ไม่ค่อยดีเลยนะครับแต่ผมดูฝั่งบ้านเรานะดูจีนหน่อยนะฮะจีนก็ต้องบอกว่าหุ้นเราก็ยืนได้ค่อนข้างดีนะฮะก็หลังจากที่มีการประชุมสภาอาจจะมีอะไรนะเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับฝั่งเอเชียรอบนี้ถือว่าเริ่มมาละคือทิศทางเนี่ยมันค่อนข้างจะเริ่มดีนะเริ่มดีนะครับส่วนบ้านเราเองเนี่ยนะครับถามว่าดีไหมเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าที่ผ่านมาไม่ดีนะแต่ว่า
ครับ อืม ครับ อืม อืม
กำลังมองไปข้างหน้าแล้วนะว่ามันอาจจะมีเขาเรียกว่าแสงสว่างในปลายอุโมงค์ก็เลยชี้ว่านะครับว่าผมคิดว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์เม็ดเงินนะมีการเคลื่อนที่ นะระหว่างฝั่งที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วคือในฝั่งอเมริกาเนี่ยอาจจะมีการโยกย้ายนะครับมาในฝั่งเอเชียนะแล้วก็คิดว่าบ้านเราน่าจะได้รับอานิสงส์ด้วยครับ
ครับ อืมก็ว่าแปลว่าประมาณว่าถ้านักลงทุนที่ออกไปต่างประเทศเนี่ยเตรียมมองกลับมาประเทศไทยมั่งนะประมาณนั้นว่างั้นเถอะ
ใช่ครับโอ้ที่ต้องมองแล้วนะผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยตัวนี้ที่ผ่านมาแล้วกันอาจจะขาดเสน่ห์
ครับ
นะครับแต่คำว่าขาดเสน่ห์ตอนนี้นะครับถ้ามันมีเขาเรียกว่าเสน่ห์เข้ามาหน่อยนึงนะมีอะไรกระตุ้นมาหน่อยเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีโอกาสที่คืออะไรฮะคือเหมือนกับเรากำลังมาดูหุ้นที่มันถูกแล้ว
อืม ครับ
นะครับแล้วกำลังคาดหวังว่าจะมีการฟื้นตัวแบบนี้นะครับมันอาจเป็นจุดพลิกผันก็ได้นะตลาดปัจจุบันก็คิดว่าตรงนี้เป็นโซนที่ดูน่าสนใจครับสำหรับตลาดหุ้นไทยในมุมมองผมครับ
อืม อืม ครับถ้าน่าสนใจแบบนี้แล้วหุ้นตัวไหนล่ะครับที่น่าสนใจในช่วงนี้
นะครับอันนี้คำถามกลับมาที่สมมติว่าเอ้ยเริ่มสมมติว่ามันมีเงื่อนไขคือตลาดเริ่มฟื้นตัวได้นะครับ
ครับ
เริ่มมี flow ที่เข้ามาเริ่มมีการเคลื่อนย้ายเม็ดเงินจากฝั่งในฝั่งอเมริกาเข้ามาบ้างนะครับตลาดหุ้นจีนอาจจะ perform ดีนะครับบ้านเราจะเริ่มฟื้นนะครับวันนี้คำถามคือแล้วมันจะมาหุ้นอะไรนะหุ้นในตลาดมี
ครับ อืม
400 กว่าตัวแหละนะครับโอ้จะซื้อทุกตัวไหมผมคิดว่าไม่นะครับแต่จุดที่แรกที่เห็นชัดก็คือว่าเหมือนถ้า
ไม่
flow มีการเข้ามาจริงๆนะครับ มันก็ต้องมีอะไรฮะมีการเข้ามาส่วนตัวที่เป็นหุ้นใหญ่ก่อน
ครับ
เพราะหุ้นใหญ่เนี่ยหุ้นที่สามารถจะรองรับนะกับเม็ดเงินหรือ
อืม
fund flow ได้ค่อนข้างดีครับหุ้นใหญ่มีอะไรบ้างครับโอ้โหเปิด
ครับ
list ดูเลยครับในตลาดทรัพย์เขาก็จะมี list บอกมาว่า
ตี้ก็
ใช่ครับที่อยู่ใน SET 50 แหละนะครับหุ้นใหญ่พลังงานมีอะไรบ้างปตท
ครับ
ใช่ไหมครับมีสผปิโตรมี GC มี
อืม
IVL
ครับ
นะครับสื่อสารมี Advance มีอะไรครับมันก็จะมีหุ้นเหล่านี้นะครับที่ผมคิดว่ามันจะเป็นตัวที่เรียกว่าขึ้นก่อนนะขึ้นก่อนช่วงตลาดฟื้นเนี่ยจะเป็นหุ้นตัวนี้ขึ้นก่อนคำถามคือเราหุ้นเล็กล่ะหุ้นกลางล่ะจะมาไหมคิดว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยมันอยู่ที่ความเชื่อมั่นนะคิดว่าถ้าความเชื่อมั่นนักลงทุนกลับมานะครับอาจจะเห็นในส่วนตัว
อืม อืม
fund flow เข้ามาทางภาครัฐบาลมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมนะครับในส่วนตัวการกระตุ้นตลาดทุนอะไรต่างๆเนี่ยนะความเชื่อมั่นกลับมาเนี่ยอันเนี้ยหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวก็คงกลับมาพร้อมกับในส่วนตัวภาพตลาดครับ
ครับแนะนำตัวไหนดีครับพี่
ครับกลับมาที่วันนี้นะครับคำถามคือหุ้นตัวไหนนะต้องบอกว่าวันนี้นะครับถ้าเป็นหุ้นนะขอเน้นไปที่หุ้นใหญ่ก่อนมันจะเป็นในส่วนตัวที่เป็นอะไรฮะรับเหมาก่อสร้างเราต้องหุ้นใหญ่ก่อนนะอย่างเช่น
ครับ
STEC หรือ CK นะครับ
อ่าสเต็ก
หรือแม้กระทั่งในส่วนตัวสื่อสารนะก็เป็นตัว Advance นะครับที่เป็นตัวใหญ่หรือ True ก่อนนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะแต่วันนี้นะครับขอนำชาร์ตมาประกอบนะแล้วก็มาดูด้วยนะว่าวันนี้นะครับผมเลือกอะไรนะครับวันนี้ก็เอาจริงดูชาร์ตหน่อยนะฮะ
ครับ
ก็เมื่อกี้เราบอกไปว่ามีสื่อสารนะก็วันนี้ขอ
ครับ
เลือกตัว Advance แล้วกันนะทำไมเลือก Advance นะครับก็ใช่ครับอย่างที่เรียนไปว่าเป็นหุ้นใหญ่
แอดวานซ์ครับ
นะถ้า flow เข้ามาเนี่ยนะครับมันคงต้องมาหุ้นใหญ่ก่อนนะครับประกอบกับราคาหุ้น
อืม ครับ
Advance เนี่ยจริงๆก็บอกว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยยืนได้ดี นะแต่ช่วงหลังก็อาจจะค่อนข้างจะตกใจหน่อยนะเพราะราคาลงมาเยอะแต่ก็เลยมองว่าราคาลงมาเยอะแบบนี้แหละครับมันคงจะมองว่าถ้าสมมติว่ามองไปข้างหน้า
ครับ
มันไม่ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้ราคาหุ้นผมมันจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะอาจจะมีการพักตัวบ้างอาจจะมีการขายบ้างอาจจะมีการโยกกันบ้างเลยมองว่า
อืม อืม
Advance เป็นหุ้นที่ค่อนข้างดู safe safe หน่อยแล้วก็น่าสนใจครับรองรับกับ
ครับ
flow ได้และที่สำคัญครับในเรื่องการประมูลคลื่นนะก็ถ้าติดตามข่าวดูเนี่ยครับไทม์ไลน์ทางกสชเนี่ยครับยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คือประมาณสักช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่อาจจะเป็นตัวหนุนนะในส่วนตัวกลุ่มสื่อสารแล้วก็ตัวหุ้น
อืม ครับ
Advance ครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่ผมคิดว่าน่าสนใจครับตัวแรกครับ
ครับแอดวานซ์นี่แนะนำยังไงดีครับ
ราคาแถวนี้เนี่ยนะครับ266 บาทนะครับท่านผู้ชมดูจากหน้าจอก็คือมันลงมาแล้วนะครับราคาหุ้นมีการปรับฐานลงมาแล้วจาก300นะครับลงมาที่ตรงราคา260
ครับ
บาทนะก็ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวแล้วกันนะที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่ายืนเหนือตลอดนะเพราะฉะนั้นราคาที่ลงมาตรงนี้เนี่ยก็เลยมองว่าเฮ้ยผมมองว่ามันเป็นโซนที่โอเคแล้วนะครับในแง่ตัวการที่มีการปรับตัวลงมาเป็นโซนรับแล้วกันว่าง่ายเป็นโซนรับแล้วกันนะครับแถวนี้ครับประมาณโซนแนวรับคือ260นะครับแล้วก็ในส่วนตัวกรอบด้านบนนะครับมองรอบนี้นะมันจะมี2จุดด้วยกันก็คือประมาณโซน 275แล้วก็280ครับเป็นแนวต้านครับ
อืม ครับ อืม ครับ 275กับ280ครับได้ครับ ตัวเดียวนะครับ
ครับอันนี้ก็มี ADVANC เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับ
อีกตัวนึงขอนึกก่อนนะครับวันนี้มีหุ้นใหญ่หลายตัวนะขึ้นมาดีเลยนะครับอ่ะนะครับขออีกสักตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งเอาเป็นอะไรดี หุ้นเล็กๆหน่อยไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอนึกก่อน้
ได
อ่ะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอนึกก่อน ก็จะเป็นตัววันนี้เห็นมีโหมีหลายตัวครับวันนี้นั่ง list ดูเอา
วันนี้ขึ้นหลายตัวครับ
CPO หน่อยนะครับCPO ครับอีกตัวหนึ่ง CPO ราคา
CPO
เป็นยังไงบ้างนะจริงๆยังไม่ได้ไปไหน นะเพียงแต่ว่าราคาหุ้นตัว CPO ผมคิดว่ามันก็ผ่านดอดาวลงมาเยอะแล้วคือหมายถึงว่าราคามีการปรับตัวลงมาแล้วเจอเหตุการณ์เรื่องตัว
ครับ
ประเด็นเรื่องที่ผ่านมาครับมันมีข่าวเข้ามาแล้วนะก็คิดว่ามันน่าจะส่งผลกระทบในเชิงหุ้นที่ราคามันมีการปรับตัวลงมาตรงนี้มันสะท้อนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอมองไปข้างหน้าแล้วกันนะว่าตัว
ครับ
same store sales เนี่ยนักวิเคราะห์เรายังทำคิดว่ายังน่าจะเติบโตได้นะในไตรมาสหนึ่งครับกำไรใช้ได้นะตัวนี้ก็คิดว่าราคาแถวนี้50
ครับ
บาทเนี่ยเป็นโซนที่ผมคิดว่าสะสมได้ครับ
ได้ครับสะสมนะครับ ได้เลยครับสองตัวนะครับพี่เอกครับ
ครับนี้ฝากไว้2 ตัวนะครับ ครับ
ครับพี่เอกขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่เอกจากบล.บัวหลวงด้วยนะครับที่เข้ามาให้ มุมมองการลงทุนรวมถึงหุ้นแนะนำใน สัปดาห์นี้นะครับ สำหรับหุ้นแนะนำในสัปดาห์นี้ของพี่เอกได้แก่ Advance นะครับแล้วก็ CPO นั่นเองนะครับ